สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการใช้เครื่อง บดกาแฟ Oggi Square sq ทู นะคะ เมื่อได้ลูกค้าได้รับเครื่องเนี่ย จะมีแปรงทำความสะอาดพร้อมกับคู่มือภาษาไทยไปด้วยนะคะ เรามาดูหน้าตาของเครื่องกัน ด้านหน้าจะเป็นตัวตั้งเวลาการทำงานนะคะ ว่าเราต้องการให้มันบดออกมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากเบอร์สองไปถึงเบอร์สิบสอง ด้านบนเป็นปุ่มกดนะคะ เพื่อเริ่มการทำงาน เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งนะมันก็จะหยุดอัตโนมัตินะคะ ส่วนด้านข้างตัวนี้จะเป็น ตัวที่เอาไว้สำหรับปรับความ ละเอียดของกาแฟนะคะ ก็คือไฟตรงนี้คือจะละเอียดที่สุด แล้วก็จะค่อยๆหยาบขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตามนี้ค่ะ เรามาดูกาแฟที่เราได้ทดลองบดจากเครื่อง Oggi Square นะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ตรงไฟสุดก็สามารถนำไปชงกับพวกมอคค่าพอตนะคะ ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็ เป็นตรงมีเดียมนะคะ ก็ เหมาะสำหรับการทำพวกกาแฟฟิลเตอร์กาแฟดริปนะคะ ส่วน กองนี้นะคะ จะเป็น เบอร์ สูงสุดนะคะ ที่เบอร์สิบเจ็ดนะคะ ตรงคลาสนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการชงพวกโคบูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองบดเบอร์ประมาณสักเบอร์สี่เบอร์ห้านะคะ เป็นเบอร์ที่เหมาะสำหรับการชงเอสเปรสโซ่กับเครื่อง Oggi ตัวนี้ของเรานะคะ กดเพื่อเริ่มการทำงานเลยค่ะ เครื่องมันจะหยุดเองอัตโนมัตินะคะ เพราะเราตั้งไว้แค่เลขสองนะคะ มันก็จะทำงานไม่นานประมาณสิบวินาทีนะคะ กาแฟก็ดึงออกมา ใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะ แล้วก็แถมเบาๆ ใส่เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ปิดเข้าไป เรามาดูกาแฟที่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ครีมมาออกมาสวยงามมากนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ